เอ๊ใช้งานได้เก็บเก็บเกี่ยวได้ไหมเก็บเกี่ยวได้ไหมเก็บเกี่ยวให้เราได้ไหมเก็บเกี่ยวได้โอเค สวยงามขั้นตอนต่อไปฮะเราจะต้องทำไอ้เจ้าจุบจวบอันนี้ด้วยฮะซึ่งจุบจวบอันนี้เกิดอะไรขึ้น ซึ่งไอ้จุบจุบจุบเนี่ยฮะเราจะต้องทำไอ้เจ้าจุบจุบอันนี้ด้วยฮะเพื่อส่งไอเทมออกจากรถไฟซึ่งไอ้ตัวจุบจวบเนี่ยฮะมันชื่อว่าอะไรมันชื่อว่าจุบจวบของเราแปะไว้ตรงนี้อ่ะฮะตรงนี้ตรงกลางขยับมาบล็อกหนึ่งแล้วก็ดูดจุบจวบแปะไปเลยเย่จุบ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 รอดูสิฮะว่ามันจะสามารถดูดจุบจวบไอเทมออกมาได้หรือเปล่าอ่าฮะฮะลองดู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 จุบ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 มันดูดไม่ได้ว้ายตัวจุบจวบหาย เออขอบคุณฮะตัวจุบจุบของเรายังอยู่ตรงนี้อยู่เลยปะโถกลับมาก่อนหนึ่งสองสามลุยอ่ะไปมาดูกันฮะว่ามันจะสามารถจุบจวบไอเทมได้หรือเปล่าเกลียดสับตัวเองเหมือนกันนะจุบจวบ อ่าโอเคเก็บเกี่ยวเรียบร้อยชืบแล้วมันก็จะจุบจวบไม่จวบให้เราด้วยอันนะลองอีกรอบหนึ่งฮะฟึบไหนดูสิฮะว่ามันจะสามารถดูดจุบจวบได้หรือเปล่าลองดูสิฮะว่าขากลับมันจะสามารถจุบจวบไอเทมให้เราได้ไหมชวบไม่เอาใหม่จุบจวบ อืมอืมยังยังไม่หมดความพยายามฮะมันต้องจุบจวบให้เราให้ได้แหละไปเร็วจุบจวบแล้วส่งไอเทมเออซึ่งเราก็จะวางตัวจุบจวบลักษณะคล้ายแบบนี้แล้วกันมั้งและอย่าลืมตัวดูดจุบจวบเย่